คือเรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับว่าพวงมาลัยรถเนี่ยมันล็อกกระทันหันได้หรือเปล่าแล้วจริงไหมสอบถามไปยังคุณอดีเทพศรีถาวรวิศวกรขับรถทดสอบและก็เจ้าของเพจ Drive Keng D นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขับรถยนต์นี่แหละบอกว่าเป็นไปได้หลายสาเหตุครับอย่างเช่นความผิดปกติของสมองกลที่ควบคุมระบบไฟฟ้าระบบช่วงล่างที่มันผิดปกติหรือเปล่าอย่างเช่นความเร็วล้อไม่เท่ากันก็อาจจะเป็นสาเหตุได้นะครับมีคำแนะนำถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราควรจะทำอย่างไรเอาไปฟังเสียงดูครับ
สมมุติถ้าขับอยู่ แล้ว ล้อเกิดมีแรงเบรกขึ้นมาหรือมีอะไรไปติดขัดล้อมีอะไรไปติดขัดช่วงล่างทำให้ความเร็วล้อด้านใดด้านหนึ่งหมุนไม่เท่ากันอันนี้ครับถึงแม้พวงมาลัยไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ตามที่ความเร็วล้อหมุนไม่เท่ากันแล้วเนี่ยครับมันจะไป ด้านทางที่ล้อหมุนช้ากว่าครับเหยียบเบรกไปเลย1ครั้ง แล้วอย่ายกนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า รถที่เราขับอ่ะถ้าเครื่องยนต์มันดับมันไม่มีกำลังที่จะปั่นพวงมาลัยแล้วเบรกนะครับมันจะอยู่ได้แค่ครั้งหรือ2ครั้งต่อการเหยียบนะครับ
นี่แหละครับนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำนะครับขอให้หมั่นสังเกตอาการของรถตัวเองบ่อยๆถ้าเจอสิ่งผิดปกติเนี่ยต้องรีบตรวจเช็คนะครับไม่ให้เกิดปัญหาตามมาทีหลังอีก